เอาพี่น้องครับผมเนาะสวัสดี FC แฟนช่องด้วยครับเด้อเอาวงกลมให้17พี่น้อง เข้าเต็มๆเลยพี่น้องเด้อบริกรับพ่อเม็ดพี่น้อง เนาะ ตัวเด่นตัวท็อปสำหรับแนวทางค่ายร่มไทร แอดมินมาหา3รอบแล้วเนาะ
โอ้
บ่ว่างจักเทียพี่น้องเนาะ
โอ้ แปลนหมดบ่
แปดหมด
หนาสลาปู <laughs> มิตรปูมาถูให้
แต่ว่าก็มานี่แหละมาพอแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นงวดบางหันได้พี่น้องเด้อ
อ่า
เขาเต็มๆเลยเนาะ17ปูพี่น้อง สำหรับงวดนี้ งวดประจำวันที่
กำลังเขียนกำลังเขียน
16 ครับผม กำลังเขียนให้พี่น้อง
กำลังว่างปากกา
สดๆเด้อพี่น้องเด้อ
สดสดร้อนร้อนวงกลมนั่นมือแอดมือเอา
สิวงกลมพร้อม สิวงกลมพร้อม
ยังให้ ระบุวงกลมลงเล็บวงนั่น
วงเล็บนะปู เดี๋ยวปูกำลังเขียนให้อยู่นะคะ เน้น
แต่ที่หยังฮะที่16เนาะ
วันที่ 16 เนี่ยปู
16 ครับผม
ยังเหรอ
เดือน7ครับ
16 เดือน 7
โอ้ยเรียนยังพอเขียนว่าเป็นดอก
กค
ก็ พอข้อจนเนาะ
กคกรกฎาคม
อืม เนาะ
เอาพี่น้อง วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นได้พี่น้องได้ขั้นแม่นก็คือแม่นแล้วดิ
อ่า
ไอ้สิแม่นก่อนเขาพรรษาบ่
อืม
พี่น้อง
อีกไม่กี่วันแล้วนี่
เปิดปฐมมาเลิกงวดสิมานี่เป็นเขาพรรษาแล้วดิ
โอ้ โอ้โห ลงมาปูไปหน่อยพี่ตัวบักไงหนึ่ง
บริกรับพ่อเม็ดได้พี่น้อง
หันดูกล้องหน้าดิมาสิ
เด็กหน่อยชุดพร้อม สำหรับวันนี้จะมีโตมากโตชอบบ่พี่น้องเนาะ
วันนี้ก็เป็นโตใหญ่คักเลยเนาะปูคักบาทนี่เอา
เอา
เป๊ะ
นั่น เขียนมาลงคงเคียงทีหลังจังเกิด
มาลงโคงเคียงตูดไป
เอาพี่น้องเบิ่งให้คักๆครับผมเนาะ
เอากระชับตัวนี้ปู โอ้คัดสรรลงมาอีกตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต่อไปข้างเจ้าคักก็นี่แหละ
หน่อยลงหน่อยลงพี่น้อง
หกหาง
บัดนี้สิเหลือแต่ตัวมันสิออกเท่านั้น
ก็นั่นแหละ
โอ้
<laughs> อันนี้ก็ยังกันไว้จักหน่อย
อืม
เนาะ กันเลขเคลื่อนเลข ไหลเลยพี่น้องเด้อ
อืมสี่หนึ่งสองสี่
แต่เขาพรรษาอย่างนี้แค่ว่าสิเอาตัวมันออกเท่านั้น
โอ้
พี่น้อง
มันก็คักก็หันล่างบนก็หัน
เนาะ ฮะ
ล่างบน
รวมอยู่ในนี่เนาะปู
เอาร่วมมาหันอ่ะ
อืม
วิ่ง4วิ่ง9เน้น 9วงกลม9อีกแล้ว
อืม อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
15บ่ออกแล้วว่าบ่ได้เขียนลง
แต่
แต่ว่ายังเขียนนำคือเก่าเนาะปู 15 ปู
ก็มีอยู่มันบ่ปัว
โอ้15 นะคะ
มันบ่ออก
แต่ว่ามันบอกจักเที่ยเนาะ
อืม
แต่ว่าเขียน15ลงยามใดมันเข้าดีล่ะ
เออ
อืม
มาเขียนลงให้จักบาทแล้วเบียกับปูอีกเพิ่มจักให้
อืม อ่า
เห็นว่างานเขียน15มันบอก17เนาะ
เออ
กับ61เนาะ
อืม
อืม
15 ปู
แต่ว่างวดนี้ วงกลมเด้อพี่น้องเด้อ41ครับผม
อ่า 41
24ครับ
อ่า
บ่เคยออกมาจักเที่ยซุมื้อนี้อันนี้
แล้วก็ 79 41กับ
อืม
เอาสูงวัดพี่น้อง ทะเบียนรถแอดมินนี่แหละเนาะ แต่ก็บ่ทันออกจักเที่ย
เด้ โอ้ย
อ่า
เขาบ่ท่าแล้วว่าซั่น
อ่า
อืม
บ่หมานรถ
แต่ว่ามา41ปูวงกลมให้เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นๆตัวเพิ่นท็อปเพิ่นมักส่วนตัวนั่นแหละเนาะ
อืม อ่า
24คือยังวางหันกัน17
อืม
วงกลมให้17
ค่ะ
วันนี้ เหลือแต่
โอ้หมาย
อันนั้น
เริ่มตัวนี้พี่ตัวทั้ง
นั่นแหละจังว่าเป็นหยังที่บ่วงกลมซะดิอยู่ดิ
อ้า วพี่ได้พี่น้อง FC ได้บาทนี่
อืม
บ่จักตัว
ลบ
เชียงเกิด
ตัวเชียร์
ตัวนี้เป็นหยังที่
เชียงปานนั้นมันยังเหลียวเบิ่งอยู่
อ่า
ตัวนี้เป็นหยังที่บ่วงกลมให้ซะดิอยู่นี่
โอ้ โอ้
เชียงบ่จักเชียง
หืม
มึงดีๆได้พี่น้อง FC ได้
อืม ตัวนี้ละตัวจี๊ดเลยพี่น้องเอ้ย
เขียน กวนหมูเลยเขียนกวนหมูเลย
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละแต่ว่า
เอ้าเขาพรรษาวันที่เท่าไหร่
ที่ 3 13ตัวละ
อาจจะ โอ้เป็นวันเข้าพรรษา
อืม อ่า
โอ้เป็นวันสำคัญของตัวนี้
อื ม
เอาพิจารณามึงเอาพี่น้อง FC เน้น
แต่ว่าปูบ่วงกลมได้อพี่น้องเด้อ
ตู้บูไม่ได้บง
เทียนเข้าพรรษามาถวายเพิ่นเป็นหยัง
ตัว
โอ
โอ้้เอา
พ่อก็ได้
คันมีโชคมีลาภ
บ่มีกระทัดชีวะถวายอยู่ดอกมหาเฮงเทียนของพรรษา
อ่า ก็สิมาคือเก่านั่นแหละเนาะคือว่าหันมาร่วมบุญไงก็เฮ็ดต้นเงินมา
อืม
แล้วพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มาร่วมบุญกับปู่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่ตัวเนาะ978
มันสินำมาอีกนี่เพิ่นว่า
อ่า อืม เอา
ไม่
อืม
นี่ประมาณซ้ำนี่เด้อ
เบิ่งคักๆเด้อเบิ่งคักๆเด้อ
โอ้วันที่13
หืม
13
เอาเบิ่งคักๆจังไดปู่ หืมจังได เป็นจังไดหืม
วงเล็บแบบนึงอีกบัด
วงเล็บแบบ
วงเล็บอีกแบบใด
ให้ค่อยไป
หุ่นหวยแล้วหุ่นหวยหุ่นหวย
อีกบาทเนี่ย วงเล็บอีกแบบใดเนาะบาทเนี่ย
โอ้ว่าหุ่นหวยแล้ว
ที่สิเบิ่งคักเลย ว่ามันซับกันที่อย่างนี้
เออ
หืม
โอ้
โอ
บานนี้แยกให้เล้ย ไอ้ไปหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้มาหาเองนี่
อืม อืม
เบิ่งเนี่ยนี่ปูว่า
โอกาสที่ได้สองตัวนี้ ง่ายกว่าที่ได้
อ่า
รางวัลที่หนึ่งอยู่เนาะ
อ่า
อืม
เอา
คำว่าล้อเป็นหยังวะ
หืม
ล้อลัง
รอลิง
รอครับผมเนาะ
อืม
ล้อลัง
รอล่าง
ถ้าว่าบ่
อืมอืม
บน
ว่ามาที่แรกมาทั้งล่อทั้งบ่อน้ำกัน
อ๋อ
แต่ว่าคัดสรรให้พิเศษสุดๆเลยล่ะพี่น้องเด้อเน้นให้พร้อม
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเอาชุดเต็มน้ำปูก็ เรียนเชิญได้เนาะ
แม่นมีหาหางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะหกเมื่อกี้แอดนับผิดเนาะที่แรกแอดเริ่มเห็นตัวนี้แอดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าควมไป
อืม บ่หลายบ่หลายครับ อืม อืม อืม
นั่นแหละตัวความมัน
แล้วตัวขวมเนี่ยปัวนับตอนแรกจะบ่ได้นับนั่นเนี่ย
<laughs> อืม เอาเด่นบนเด่นเด่นบนนะพี่น้องเด้อปู
ค่ะ
เน้นให้เด่นบนเนาะสองตัวนี้เน้นล่าง
อืม
อ่า
สิได้ไปหาคือกันตัวนี้
41 42โอ้
ค่ะ
หาแล้ว
24
ไปหานะ
ค่ะ
41กับ 24เนาะแต่ว่าตัวนี้บ่ต้องหาก็ได้
โอ้ โอ้มีอะไรมาเอง
หึ
มีเคาะปอกปอกกันเป็นปูว่า
อ่า
โอ้เน้นเน้นเน้น
ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้กันนี่ตัวนี้พี่แปลกมากใช่
เออมันมาทั้งอีกระบบปูนี่แปลกกว่าหมู่เนาะ 80
อืม ขั้นศูนย์มาเนาะปูเนาะ
อ่า
ขั้นศูนย์มาเข้าตัวนี้เลย
มันยังอยู่อันนี้ ทิมมาอีกแล้วตัวนี้
อืม
ทิมบ่ได้ว่าป่านหนึ่งหา
เก็บตัวโกตัวเก่าจันพี่น้อง <laughs> อืม
เก็บตัวตัวเก่า
เอาสองชุดนี่เน้นบนนะพี่น้องเด้อ
อ่า
เพิ่นเขียนให้เป็นระยะอยู่
แม่น
ชุดนี้เน้นล่าง ตัวนี้ตัวกัน
อ่า
ขั้นศูนย์มา ใส่มาตัวนี้ปึ๊บโลดเพิ่นว่า
อืม
ได้กึบเลยเหรอ
ครับผมเนาะ
อืม
ตัวนี้บ่ต้องไปคิดเนาะเพราะว่าแอดมินจะเอาผู้เดียว
อืม
สำหรับตัวนี้นี่พี่น้อง
อะไร <laughs>
มาเหนือเมฆเลยคันมาตัวนี้พี่น้อง
โอ้เอา
อยากจะพิจารณาเลย
ครับผม <laughs> ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับในห้างปูไข่ลมไส้เฮาเนาะพี่น้องเด้อ
ปู่ร่มไทรโอ้
ยินข่าวว่าคันมันมีโชคเด้อ
สี่ไป
มันมีบ่มีก็จะ
ถ้าพายพี่น้อง FC เฮาถวายเทียนพรรษานำกันเด้อค่ะเด้อ
ถวาย เทียนพรรษาไปนำกัน
ปู่ร่มไทรเนี่ยโอ้ FC บ่เห็นชื่อเพิ่น
อ่า
บัดได้แท้มันปู่ร่มไทร
อืม อืม
เฮ็ดจังซี่มันคงเพลงจังซี่แหละมันจังอันนั้นจะเฮ็ด
เออ
อืม
งามเลย
เฮ็ดงามหลายเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดงามมันบ่
<laughs>
โอ
ออกให้บ่นั่นเฮ็ดมันล้งคงเพลงเลยออกกัน
เออ แต้มสีหน้าแต้มสีหลังนั่นแต่บ่ปัว
อืม
เออแต้มลุยหน้าลุยหลัง
<laughs> คือจังมันหันไปเลยเตี้ยแบบนี้ล่ะมันออกเตี้ย
เฮ็ดไหนเป็นนั่น
บอกซะแล้วเต้
เออนั่นแหละเห็นบ่เป็นตัวรถ
<laughs> อืมเอาตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้ผู้ใดมักชุดเต็ม
ค่ะ บ่ได้ถามหาแนวทางปู่ร่มไทรอยู่
บอกมาตามอยู่เนาะ
ค่ะ
เอ็ดมินก็มาหลายรอบเลยแหละเนาะ
โอ้
จากโลกไว้ตัด
เฮ้ยเมื่อวานเนี่ยจะตั้งแปดเจ้ารอด
หืม
โอ้
จักเจ้าใดแน่รอด
ฮอตแห้งเนาะปู่เนาะเอา
ครับแล้ว
ด่วนด่วนด่วนวงกลมเน้นเน้น
อืม
ด้ามงวดเนี่ยเขาด้ามงวดเนี่ยก็แรงเขามา
อ่า เออ
<laughs>
ให้มันอยู่นิ่งๆทุกคนเป็นหยังสุ
เออ
เออ เอาธรรมดาเนาะ
เดี๋ยวเจ้ามาเยอะอัน
ฮอต
ฮอตฮิตฮอตฮิตครับผมเนาะ
ยังอันนั้น
ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับเนาะ
ทั้งบ้านหอยม่วงบ้านอันนั้นมา
สวัสดีครับ เอาครับผมนี่ก็เป็น แนวทางจากปู่ร่มไทรครับผมงวดที่แล้ววงกลม17ออก17ครับผมเนาะแล้วก็งวดนี้ปูแยกบนแยกล่างให้ได้อพี่น้องเด้อเน้นล่างก็คือ41เนาะแล้วก็24 เน้นบนให้ 79 วงกลมครับผมเนาะ พิจารณาเบิ่งผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดก็ ฝากไว้สำหรับแนวทางปู่ร่มไทรครับผมสำหรับวันนี้ขอให้มีโชคมีชัย โชคๆมันๆ FC ที่ติดตามแนวทางปู่อยู่กะ ขอให้ร่ำรวยสุขุสุขคน นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องมหาเฮง พาม่วนด้วยนะครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะ สวัสดีครับ